ครับสวัสดีครับรักสมุนไพรก็จะพามาดูอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ วันนี้ก็จะมาดูท่านสอบต ชื่ออะไรนะครับ สอบต
ประสบลาภ
ประสบลาภโพสีนะฮะ วันนี้ก็จะมาดูอาการที่เป็นนะครับเนี่ยดูลักษณะของมือนะฮะนี่ครับ นี่คือเป็นโรคผิวหนังหรือเป็นน้ำเหลืองไม่ดีนะครับ จะมีรอยแตกแล้วอาการคันแล้วก็จะมีตุ่ม ขึ้นแบบนี้นะฮะนี่ครับ ตุ่มขึ้นตามตามมือนะครับเนี่ยดู ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ จะคันมากนะเกาจนเป็นแผลเป็นเกล็ดเลยนะครับนี่ฮะ ลักษณะมือนี่ครับ อันนี้เป็นน้ำเหลืองนะครับแล้วก็มีอาการของความดันแล้วก็มีอาการของ ไขมันในเลือดสูง ปัจจุบันนี้นะครับ ความดันเท่าไหร่ครับณปัจจุบันที่ไปตรวจ
ร้อยห้าสิบ
พูดดังๆความดันร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
คงที่หรือว่าขึ้นขึ้นลงลงครับ
ขึ้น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 ลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงแล้วมีน้ำตาลในเลือดไหม เคยเช็ค
น้ำตาลในเลือด
ค่าน้ำตาลครับ
มันค่าน้ำตาลมัน ร้อยสิบ
น้ำตาลร้อยสิบแล้วก็แล้วเป็นโรคไตไหม ไม่เป็นเป็นแต่โรคผิวหนังนะครับ โรคผิวหนังชนิดนี้สามารถเป็น สามารถเป็นมะเร็งได้นะครับเพราะว่าน้ำเหลืองไม่ดีนะฮะ อันนี้เป็นจากเป็นจากอาการของคนที่สูงวัยหรือคนที่ระบบในร่างกายหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับแล้วก็ ตับนะไม่ดีนะครับตับผลิตน้ำเหลืองไม่ได้นะฮะ ตับผลิตน้ำเหลืองที่ไปสร้างเม็ดเลือดในร่างกายไม่ดีพอนะครับก็จะทำให้เป็นโรคแทรกซ้อนตามมาอีกมากมายนะครับวันนี้ก็จะ มาทานสมุนไพรวันนี้จะเป็นวันแรกที่ทานสมุนไพรนะแล้วเราจะมาดูกันว่าอีก สิบห้าวันนะฮะการที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับอันนี้คือสปตประสบลาภนะครับทีมงานผมนะครับ นะฮะทีมงานทำงานนะฮะแล้วก็คณะทำงานนะครับแล้วก็จะมาดูว่าอีกสิบห้าวันนะฮะ อาการของมือที่ ดำค้ำคันนะฮะ อันนี้ไม่ได้เป็นไตนะครับอันนี้คือเป็นโรคผิวหนังนะสามารถเป็นมะเร็งผิวหนังได้ นะฮะแล้วก็บางท่านก็จะเป็นสะเก็ดเงินในสมุนไพรตรงนี้ก็จะช่วยเรื่องสะเก็ดเงินด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาดูกันว่า อาการแบบนี้จะหายไปในสิบห้าวันไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับวันนี้ก็จะมาทานน้ำสมุนไพรที่เป็น สมุนไพรยาต้มนะฮะสมุนไพรที่เราปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับวันนี้ก็จะมีจำพวกนะฮะ ที่เป็นสมุนไพรยาต้มนะครับก็จะมีพวก ยาห้ารากนะครับแล้วก็จะมีพวก ใบเหงือกปลาหมอหลายอย่างนะครับวันนี้ก็จะให้สปตทานดูนะครับว่าอีกสิบห้าวันเป็นแบบไหนนะครับคือทานหลังอาหารนะสามเวลานะครับนะ แล้วก็ทานตอนน้ำอุ่นๆเท่านั้นนะครับเอาวันนี้ก็เชิญทานนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าหลังจากที่ทานสมุนไพรนี้แล้ว อาการภายใน สิบห้า วันจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าสมุนไพรตรงเนี้ย รักษาได้จริงนะครับ ว่าสมุนไพรไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีสารเคมี แต่ขอให้ทานสมุนไพรอย่างถูกวิธี ทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารสามเวลานะครับ แต่ส่วนคนที่เป็นโรคแบบนี้นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ว่าอย่าทานของหมักของดองอาหารรสจัดนะฮะแล้วก็ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ คนที่เป็นโรคแบบนี้ เพราะว่าคนที่เป็นโรคแบบนี้ตับไม่ดีปอดไม่ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้ไตเสื่อมได้นะ อาการแบบนี้ก็คืออาการของ น้ำเหลืองนะฮะหรืออาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันบกพร่องก็ได้นะครับ คือเลือดไม่ดีนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากผู้สูงวัยนะฮะ ตอนนี้อายุท่านอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบ
หกสิบ ปีพอดีนะครับ หกสิบ ปีนะฮะ อายุ หกสิบ ปี เพราะคนที่สูงวัยก็จะมีอาการของน้ำเหลืองไม่ดีนะฮะ แล้วก็จะตามมาด้วยโรคเกาต์ต่อมลูกหมากไตเบาหวานความดันไขมันนะครับ เป็นผลพวงที่มาจากโรค ที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะครับ อย่างเช่นทานปลาแดกปลาร้าของฝาดของหมักของดองนะฮะ พวกนี้ก็ก่อให้เกิดเรื่องมากมาย แล้วก็ ทุกวันนี้ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าไหมครับ
ดื่มเบียร์เบียร์อย่างเดียว
เพราะฉะนั้นต้องงดก่อนนะครับ ดื่มเบียร์อย่างเดียว แต่สมัยก่อนดื่มเหล้าไหม
ดื่มเหล้า
สมัยก่อนเที่ยวผู้หญิงหรือเปล่าครับ ที่เป็นโรคแบบนี้ไม่ได้เที่ยวใช่ไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่ได้เที่ยวผู้ไม่ได้เที่ยวผู้หญิงนะครับ ไม่ไม่ได้เที่ยวผู้หญิงแต่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์สูบบุหรี่แต่ทุกวันนี้เลิกเหลือแต่เบียร์นะครับ เพราะว่าเบียร์ก็พอทานได้นะครับ เป็น คนที่เป็นความดันทานได้แต่ที่คนที่เป็นโรคแบบนี้ห้ามทานนะครับ ส่วนคนที่เป็นความดันสามารถทานได้ แต่คนที่มีอาการของน้ำเหลืองไม่ดีอย่างนี้นะครับ ไม่ควรทานหรือไม่ควรดื่มเบียร์นะครับ ไม่ควรสูบบุหรี่นะครับ ผมโอเคครับ วันนี้รักสมุนไพรก็ มี สมุนไพรดีๆ ให้เพื่อนๆได้สอบถามกันได้นะครับ ใครอยากจะใช้สมุนไพรตำรับนี้ก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือโทรมาสอบถามข้อมูลสมุนไพรได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม